สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ สวัสดีอาจารย์ทุกท่านคนมักนกเขาทุกท่านครับผม เมื่อนี้ก็สิได้ส่งลูกนกหนึ่งคู่นะครับ ไป ภาคเหนือหนึ่งคู่ครับผม ไปเชียงใหม่นะครับเนาะ ไปเชียงใหม่หนึ่งคู่ครับผมกล้องก็ได้เตรียมกล้องเตรียมน้ำเรียบร้อยนะครับเนาะ อาหารเพียบ น้ำใส่ให้ได้พี่น้อง เดินทางไกล เอาปิดกล้องให้เนี่ย บานนี้ครับผม ครับ กาวใส่เลย ฝ่าวปล่อยอย่าฝ่าวปล่อย นี่ให้กับขอจังสิ คมไว้หน้าหมอใส่ คมไหม เออ คมไว้ค่อยใส่ เออ จั่งซั้นแหละ ว่า ไปเอากระดาษเทปใส่อีกเทื่อนึง กระดาษติดมันๆจั่งใดบุบ่ติด เทปกาวพี่น้อง ครับ ก็ไล่พักนกงานชานไว้เนาะครับเนาะก็สิได้ไปส่งนกสะกอน ครับผม ครับนะครับเนาะ ก็สิได้ไปหนึ่งคู่ครับผม ตัวในครับกับตัวนี้เนาะครับเนาะมีปอกขา เบอร์ยี่สิบกับเบอร์ยี่สิบเอ็ดเนาะครับเนาะ ซีตาครับผม น้องซีรีครับผม ขอบคุณขอบคุณอาจารย์ทาง เชียงใหม่เนาะครับเนาะที่ ได้สั่งเขามา โทรมามื้อเช้านี่ครับผมก็จัดไปเลย เนาะครับ เพียบเลยพี่น้องลูกนกกำลังขึ้น อย่าคอกนี่หกโตอายะเลยให้เลี้ยงลูกหกโตแล้วคอกนี่ ไหนละ ชมดู หกตัว อยู่ในห้างก็มีพี่น้อง เลี้ยงหกตัวไปเลย <laughs> เอาครับพี่น้องป่านนี้ ก็สิได้นำบรรจุกล่องนะครับเนาะ น้ำในก็ใส่เรียบร้อยแล้วครับ มีน้ำมีอาหารเรียบร้อย เอากินสมบูรณ์แล้วเนาะ ก็สิได้ ขับรถก็สิมาวังบ่ายนี่นะครับพี่น้องก็สิได้เตรียมตัวไว้เนาะครับเนาะ ตัวใหญ่ตัวยาวพี่น้อง ใหญ่ยาวใหญ่ยาวอาดลาดเลยครับผม อีกหนึ่งนะครับตัวนี้เบอร์ยี่สิบมั้ง ครับ ลูกแพ็กซอยครับลูกมือ ครับผมบันขออนุญาต เอานกเข้ากล่องกันเด้อพี่น้องบัน ครับพี่น้องบัดนี้ก็ได้เวลาแล้วเนาะครับเนาะ ได้เวลาไปจะได้แล้วเออเฮี้ยงกับเฮี้ยงครับ กล้องก็เรียบร้อยแล้วพี่น้องบัด จัดไปครับผม โอ้อ้วนหลายพี่น้อง อ้วนอ้วนสมบูรณ์ขนาดครับผม นี่ครับปอกขาเบอร์ยี่สิบ ยี่สิบครับผม อ้าว ตัวใหญ่ๆสวยๆยาวๆพี่น้อง อึ๊บ เอาตัวสองครับตัวสอง ตัวยี่สิบเอ็ด มาละมาละ ไปเป็นเด็กเชียงใหม่ครับไป เด็กเชียงใหม่ อึ๊บ อึ๊บ ง่ายโอ้แข็งแรงครับ ส่วนตึ๊บเลยพี่น้อง เบอร์ เบอร์ยี่สิบเอ็ดครับผม เบอร์ยี่สิบเอ็ดนะครับเนาะ เอาใหญ่ๆยาวๆ อึ๊บ เรียบร้อยพี่น้องบาดนี้ ได้ ไปส่งจังหน่อยเนาะครับเนาะ ก็ได้บอกขอบคุณขอบคุณ เอฟ ซี ทาง YouTube ไปหลายด้วยครับเด้อที่มาซอยอุดหนุนเนาะครับเนาะอาจารย์ทาง เชียงใหม่ครับผม ครับพ้อกันอยังมองพี่พลพี่น้องมังส่งนกนับกันนี่โอเคครับ ที่เรียบร้อยแล้วเนาะครับเนาะได้เขียนชื่อเขียนหยังไว้แล้วเรียบร้อยครับผม โอ้เมื่อกี้หลงสนพี่น้องหลงสน จังหวัดลำพูนครับผมบ่แม่นเชียงใหม่ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อพี่น้องเด้อ หลายคนหลายผมก็จำผิดเนาะครับเนาะ บุญละ ลำพูนนะครับลำพูน ครับผม ต้นทางนี่ก็นี่ละต้นทางอุดรนะครับเนาะ ผู้รับก็ลำพูนครับผม ขอบคุณขอบคุณอาจารย์ทางลำพูนหลายๆเด้อครับ ที่มาอุดหนุน ฟาร์มของเฮาครับผม ครับสวัสดีครับ สุดท้ายเราก็มาเห็นแสงสว่างครับ แสงสว่าง ถ้าครับพี่น้องว่าออกมาแล้วว่าซั่น ถ่าอีกจักหน่อยกัน รถไก่รถไก่ ปากทาง บ้านไก่เถื่อน โอ้ไก่เถื่อน <laughs> มาแล้วครับพี่น้อง รถไกลรถไกล อึบอึบ มาแล้วเซียนใหญ่ โอ้เต็มแล้วตัวนี้ ครับผม ลำพูน ครับ